จังหวัดกระบี่จัดพิธีเคารพธงชาติกับพร้อมทั้งกล่าวสดุดียกย่องเชิดชูเกียรติเหล่าทหารกล้าที่สละชีวิตเพื่อรักษาอธิปไตยของชาตินะครับและก็ส่งมอบสิ่งของไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ โดยและแต่ว่านะครับเวลาแปดโมงเช้าครับนายอนุวัฒน์มุดพลิงรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ครับเป็นประธานในพิธีเคารพธงชาติและร้องเพลงชาตินะครับนะชาติไทยนะครับณศาลากลางจังหวัดกระบี่โดยมีนายชัดชัยตั้งคณานุกูลชัยนะครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกระบี่นายสุวิทย์สุริยะวงศ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการลูกจ้างพนักงานนะครับจิตอาสาเครือข่ายอาสาสมัครภาคประชาชนเข้ารวมกันครับ
โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ประธานในพิธีก็ได้กล่าวนำสดุดียกย่องเชิดชูเกียรติวีรชนทหารกล้าที่ได้เสียสละชีวิตจำนวนสิบห้านายและก็บาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งจากการสู้รบกับผู้รุกรานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอันเป็นที่รักและก็ห่วงแหนของคนไทยซึ่งบรรพบุรุษของชาติไทยนะคะก็ได้ปกป้องรักษาเอาไว้จนมาถึงปัจจุบันจากนั้นก็ได้รวมกันร้องเพลงเราสู้ค่ะเป็นบทเพลงในพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก็ถือว่าเป็นการส่งกำลังใจไปถึงเหล่าทหารและก็ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้าทุกคนทุกหน่วยงานรวมถึงเป็นการให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยค่ะ
ครับโอกาสนี้รองผู้ว่านะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับรอรอนะครับนะข้าราชการจิตอาสาเครือข่ายอาสาสมัครภาคประชาชนได้รวมกันนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการดำรงชีวิตคัดแยกประเภทเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งได้รับบริจาคจากพี่น้องประชาชนชาวกระบี่ทุกภาคส่วนขึ้นรถบรรทุกหกล้อและก็รถทิพล้อนะครับเพื่อนำมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะไปที่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษต่อไปด้วยนะครับนะ
ค่ะ
อันนี้คือทานน้ำใจที่ไปด้วยนะครับน้องยิงออม
อืมนั่นแหละค่ะให้กำลังใจกันไปนะคะ
อืม